สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าออดก็มาทำงานนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้พาปู่ไปหาหมอ ไปพบหมอหมอนัดนะคะ วันนี้ก็มาทำงานปกติ วันนี้ออกข้างนอกนะคะกำลังเดินทางไปขึ้นของอยู่ที่
ลาว คนพิเศษมันใกล้จะบอกเขาเลยนะลาวก่อน
โพนพิสัยนะคะ โพนพิสัยอย่าไปว่าเล่าวได้อายเอ้ยบ่แมนเด้
ข้ามประเทศลาว
จะไปตัว F F C ได้กำลังเดินทางไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หนองคายมันสิโคน
บรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวลงจากเส้าหลินว่ะ
เพิ่นเพิ่นออกมาตากแดด แดดยามเช้า แดดก็เริ่มแก่แล้ว
เดี๋ยวนี้พระเขาพยางหรอกพระสมือ
อืมไปขี่รถ
มันทันสมัยแล้ว
ขับรถเก่งพร้อม
แมนขับรถตู้พุ่นน่ะ
ครับ ขับรถเก่งครับเร็วพร้อม
ขับรถตู้ออกมา มาใส่บาตรมารับบาตรยามมื้อเช้า
อะไร
เออ
เรื่องนี้ทุกวัน
เว้าผิด มารับบาตรยามมื้อเช้า
ต้องบอดโทรบอกให้มาส่งค่าอันยาคู่ค่าบาทติดสาธุก็เดินหลาย
อืม
เอาคำมาส่งทางไหนพี่มาสิโทรบอกโลด
เว้าเว้าผิดว่าอั่นยาคูอั่นมาใส่บาตรจริงๆเพิ่นมารับบาตรยามมื้อเช้าเพิ่นนั่งรถตู้มา อืม เยอะแยะซุมื้อนี่สมัยซุมื้อนี่พัฒนาแล้วเพิ่นบ่อั่นเพิ่นบ่ย่างแล้วล่ะเพิ่นนั่งรถอย่างเดียว
คอยว่ายังบ่พัฒนาปานใดเด้
ฮะ
ถ้าพัฒนาอีหลีให้ลาวมันเฮ็ดกินโลด
อ๋อ
บ่ต้องออกมาเฮ็ดกินเองเลย
อ๋อห้วย เจอ เจออั่นเจอข่าวอยู่เด้ เคยเบิ่งข่าวอยู่ว่าอั่นเณรเนาะเณรเออเพิ่นนึ่งข้าวเด้นึ่งข้าวเองอะนะเคยเบิ่งอยู่เด้เบิ่งข่าวอยู่
ท่านยาคู่สิดำหน้าบ่ซั่น
แม่นแม่นเคยเจอหลายอยู่ นี่แหละเพิ่นว่าเนาะมันยังมันยังกะ เปลี่ยนแปลง
ยาคูดำหน้าเองเลยไถหน้าเองใส่สุดเหลือง
แม่น แม่น
ดำ
โอ้ยจะแม่นพากันเว้าอั่นเว้าเรื่องยาคูเว้าเรื่องพระพ่อแม่พี่น้อง ในขณะเดินทางไปขึ้นของอยู่โพนพิสัยเด้อมื้อนี้เด้อไปขึ้นของอยู่โพนพิสัย
เนี่ย จะเบิ่งต้นยางเนาะ ต้นยางมันแห้งเบิดแล้วเนาะแต่พอละพอเวลามาปุ๊บมันขึ้นเขียวใหม่คือเก่าเนาะ
เดี๋ยวเก่าแล้วแนวมันน้ำยางมันต้นยางเนี่ยมันสุกอยู่แล้ว
เออ
ยางมันมีตลอดเนาะแนวยางมันมีตลอดแค่ใบมันหล่นคือ
มันก็แปลกเนาะจากมันดูดน้ำขึ้นมาจากดินกลายมาเป็นยางบนต้นมันเลยเนาะ
วันนี้ก็ไปกันสามคนนะคะ
แต่ว่าบอก
เออ
มันดูดน้ำมาจากดินเนี่ยแต่พอที่นี่
ชายสองคน
มันเอามาปั่นเป็นเป็นเป็นยางเฉยเอา
ป้าออนคนหนึ่งนะคะผู้หญิง
เนาะ
เออ
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ถึงแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
กายบ่แล้ววะ
พี่นางเราบอกว่าให้ไปเอาของอยู่ไสวะตอนนั้น
ถึงแล้วถึงแล้วป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
จัก ยัง อ
ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ อหีโบ อนั่นโอมบ่
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เก้เราบอกว่าเจ้าขับรถเลยไปแล้วสัน
เออนั่นมันเขาที่ลงเมืองไทย.